สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามารีวิวในกางเกงรุ่น เอส ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ก็คือกางเกงในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หรือว่ากางเกงในยุค World War ทู ครับ มันจะมีเอกลักษณ์แตกต่างจากรุ่นอื่นยังไง มาดูกันนะครับ ก็คือกางเกงรุ่นนี้เขาจะเรียกว่า หนึ่งเก้าสี่สี่ ก็คือ LVC รุ่น หนึ่งเก้าสี่สี่ LVC ก็คือ Levi's Vintage Clothing ซึ่งท่านก็ทราบกันอย่างดีแล้ว ทีนี้พอในมาในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง จะมีการเติมตัว S เข้ามาข้างหน้าคำว่า ห้าศูนย์หนึ่ง คำว่า S ตัวนี้ มีความหมายคือ simplify simplify คือรูปแบบอย่างง่ายๆ รูปแบบอย่างง่ายๆ ก็คือกางเกงในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากตัวอื่นเขา ที่เรามองเห็นตรงนี้ก็คือ มีการเดินด้ายสองสี อยู่ในตัวเดียวกัน สีด้านบนเป็นสีส้ม สีด้านล่างเป็นสีเหลือง เหลืองกล้วยหอมนะครับ เหลืองกล้วย เหลืองมะม่วงสุก เหลืองนวลอย่างเงี้ย อ่า นี่ครับ เป็นการเดินด้ายสองสีตัดกันอย่างสวยงาม ที่กระเป๋า จากที่เคยมีการเดินด้ายโค้งปีกนก ในยุคนั้น ผู้ควบคุมการทำสงครามหรือ ดับเบิลยู พี บี War Production Board ได้สั่งห้ามว่าการตกแต่ง การใช้ด้ายมาตกแต่งตรงนี้คือความสิ้นเปลือง เป็นความฟุ่มเฟือยมาก จึงห้ามให้มีการตกแต่งบนกระเป๋าหลัง ดังนั้นรีวายจึงให้คนงานทำการเพ้นสี เพ้นสีเป็นลักษณะโค้งปีกนกแทนการเดินด้าย ก็เป็นรอยเพ้นสีส้ม เป็นรอยไข่ปลาหรือว่ารอยแดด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 ครับ รอยไข่ปลารอยแดดแดดแดด แล้วก็จะมีมามีจดหมายจากรีวายมาเดี๋ยวเราค่อยแกะดูนะ เรามาดูเอกลักษณ์เขาก่อน เอกลักษณ์ของเขาที่สวยๆงามก็คือมีด้ายสองสี ส้มเหลือง ตรงนี้เราเรียกว่าโยกหรือว่าแอกเนี่ยตรงบ่าผ้าทับขอบเอวเนี่ยเรียกว่าโยกพื้นนี้นะครับ V shape เนี่ยเราเรียกว่าโยก กางเกงก็มาใน สภาพผ้าแข็ง ผ้าแข็งก็คือผ้ายังไม่ลงน้ำหรือว่ารอ หรือว่า rigid นะฮะ กระดาษแผ่นนี้เรียกว่า flasher เขาก็จะมีคำว่า for duration ในสภาวะ ในสภาวะนี้ duration คือ ระยะเวลานี้ในระยะเวลานี้ รีวายได้เป็นไปตามข้อกำหนดในการประหยัดวัสดุ เช่นโลหะและวัสดุอื่นๆ เป็นไปตามความต้องการของ ดับเบิลยู พี บี เพื่อจำกัดสงวนวัสดุไว้ในการทำสงคราม มาในป้ายแดงหน้าเดียว อีกด้านก็เป็นโล้นๆ red tab เป็น Big E แดงหน้าเดียว แผ่นด้านล่างสุดเราเรียกว่าตั๋วหรือว่า ticket for over เจ็ดสิบ year พวกนี้ถ้าท่านไม่สนใจท่านก็ลองบวกลบดูนะครับ ก็คือเอาปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม บวกเข้าไปคำว่า เจ็ดสิบ เนี่ย หนึ่งแปดเจ็ดสาม บวก เจ็ดสิบ ก็คือ หนึ่งเก้าสี่สาม ก็คือยุค over ก็คือมากกว่า หนึ่งเก้าสี่สาม over มากกว่าคือ หนึ่งเก้าสี่สี่ เป็นกางเกงที่ยังต้อง shrink to fit shrink to fit คือกางเกงที่ยังต้องหดนั่นเองอ่าเอกลักษณ์เราเห็นแล้วว่า ด้านหลังเป็นปีกนกแบบ paint ปีกนกแบบ paint นะครับ แทนที่การเดินด้าย กางเกงยังอยู่ในสภาพใหม่มาก็คือหน้าสวมใส่ทีเดียว ก็คือเป็นด้ายเหลืองส้ม หูก็เหลืองเหลืองนวลเย็บล้น สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม ก็มาในครบ tag tag ก็บอกว่าทำจากโคนเดนิม โคนเดนิมครับ โคนเดนิม จากนอร์ทแคโรไลนาปี สองพันสิบหก Made in ยู เอส เอ ยังได้ Made in ยู เอส เอ อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันว่า นี่ ไอ ดี Line นะครับ ไอ ดี Line ท่านใดสนใจติดต่อก็ ไอ ดี Line อย่างนี้ yimyaemjeans สะกดง่ายๆครับ ตัว Y ตัว I ตัว M ยิ้ม ตัว Y ตัว A ตัว E ตัว M แย้ม จีน ยีนก็ตัว J ตัว E ตัว A ตัว N ตัว S นะครับ add ไลน์มาได้ครับ yimyaemjeans หรือสนใจก็เบอร์นี้ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ ถ้าท่านสนใจ เรามาดูข้างหน้ากัน กางเกงในยุคสงครามโลก มีความสวยงามโดดเด่นตรง กระดุมจะเป็นแบบโดนัทช่อมะกอก ตัวนี้เป็นลายการผลิต สี่สี่สองศูนย์ นะครับ เป็นรายการผลิต สี่สี่สองศูนย์ คือ Made in ยู เอส เอ อยู่ เราดูหลังกระดุม สี่สี่สองศูนย์ เม็ดบนเป็น โดนัทช่อมะกอก เม็ดล่างเป็นกระดุม ล้นๆโดนัท มีเป๊กหลัง อ่า ได้สองสีมองเห็นได้จากข้างในเลย ตัวนี้สีส้ม ตัวนี้สีเหลือง อ่า เอกลักษณ์ของเขาคือเมื่อเขาถูกจำกัดวัสดุ หมุดย้ำเขาจะใช้ได้ ไม่ครบจุด ก็คือกระเป๋าใบเล็กใบนี้จะไม่มีการตอกหมุดย้ำที่กระเป๋าใบเล็กหรือกระเป๋าใส่นาฬิกานั่นเอง กระเป๋าใส่นาฬิกา ส่วน rivet จะเป็นแบบ โล้น ไม่มีคำว่า แอล เอส แอนด์ Co คือ Levi Strauss and Co แล้วก็ San Fran แคลิฟอร์เนียครับ ไม่มี ก็จะมีมีตัว L จุดจุด S จุด and Co แล้วก็ เอส เอฟ นะครับ อยู่ในนี้ก็จะเป็นแบบโล้นๆ เป็นเว้นโล้นทุกเม็ดไหม เป็นครับ เป็น เป็นแบบ plain plain แปลว่าเรียบๆ เป็น เป็น rivet แบบ plain อ่า ก็มี rivet อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ที่เป๊กหลังอีกสี่จุด อ่า ที่เป๊กหลังนะครับเนี่ย อ้าว ได้กระเป๋า โอ้ สวยเชเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นครับกระเป๋า เป็นกระเป๋าผ้า เป็นกระเป๋าลายครับ พูดง่ายๆเลย เป็นกระเป๋าลาย เป็นลาย ผ้าก้างปลา นี่ยังเราเรียกว่า เอส บี ที Herringbone Twill Herringbone Twill คือทำไมถึงเป็นกระเป๋าลาย ในยุคนั้นเป็นยุค การขาดแคลนวัสดุ ยุคสงครามโลกขาดแคลนวัสดุ กระดุมที่ให้ใช้ในยุคนั้นก็เลยเป็นกระดุมแบบ โดนัทช่อมะกอก คือเป็นกระดุมที่เขา supply ให้ ในช่วงสงครามโลกก็ให้เอากระดุมแบบโดนัทช่อมะกอก ช่อมะกอกมีความหมายว่าชัยชนะ สันติภาพ สันติภาพครับ คือชัยชนะ victory นะครับ พออเมริกาชนะก็เลยเอากระดุม โดนัทช่อมะกอกมาประดับลงบน กางเกงของรีวายซึ่งจริงๆทุกแบรนด์เขาก็ใช้กระดุมลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าในยุคสงครามโลกเป็น ยุคที่ขาดแคลนเรื่องวัสดุก็บริษัทส่งกระดุมให้มาเป็นรูปแบบอย่างนี้เขาก็ต้องใช้แบบรูปแบบอย่างนี้ก็คือเป็นกระดุมที่ เนื้อตรงกลางไม่มีก็คือเป็นหลุม เรียกภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆคือกระดุมแบบหลุมโดนัท เม็ดบนมีช่อมะกอกอยู่ข้างบน นะครับข้างหลังก็มีเป๊กหลัง เป๊กหลังก็มีอยู่สี่จุดนะฮะเนี่ย สี่จุดอยู่กระเป๋าหลัง สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ขอบกระเป๋าหลัง เป๊กหลังเป็นแบบซ่อน เพราะว่าดูจากข้างนอกเราก็จะไม่เห็นเป็นแบบ hidden hidden rivet ก็คือ hidden แปลว่าซ่อนเร้น มองจากข้างนอกไม่เห็น มองจากข้างในก็คือมีโลหะที่เป็นทองแดง ฝังอยู่ที่มุมกระเป๋าป้องกันการฉีกขาด กางเกงเป็นรุ่นสงครามโลกครั้งที่สองกระเป๋าลาย เป็นผ้าแข็งนะครับ มีไซส์ให้กับทุกท่าน ตอนนี้คือ ยี่สิบแปด ยาว สามสิบสี่ ท่านใดใส่ได้ก็เป็นแบบผ้าแข็งนะครับ no wash หรือว่ารอนั่นเอง no wash หรือว่ารอนั่นเอง ติดต่อมาได้แล้วครับ ผมเห็นว่าสวยงามมากกางเกงตัวนี้ เป็นรุ่นสงครามโลก รุ่นสงครามโลกหรือว่ารุ่น World War Two นั่นเอง เป็นกางเกงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสวยครับ เป็นริมแดง เย็บเดินลูกโซ่มาจบที่ ปลายขาตรงริมแดง สวยงามครับ สวยงาม เป็นกางเกงทรง ที่มีเอกลักษณ์สวยงามครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยครับ ไอ ดี นี้นะครับ yimyaemjeans หรือว่าเบอร์นี้ครับ กางเกง มีไซส์ให้กับทุกท่านนะครับ มีไซส์ให้กับทุกท่าน ตัวนี้ไซส์ยี่สิบแปด สามสิบสี่ครับ ขอบคุณมากครับ